ผู้เล่นที่ใช้จ่ายสูงสุด 20 อันดับแรกจะได้ท่าปักธงไป ซึ่ง 1 ปีมาแค่ครั้งเดียว ก็ต้องขอพูดเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าเติมเอาท่าปักธงกับซื้อรหัสได้ท่าปักธงมา ก็แบบถ้าน้องๆมี IQ เยอะนะครับ ก็น่าจะรู้นะครับว่าอันไหนจะคุ้มกว่ากันนะ คือพี่ก็ขอพูดหน่อยละกันนะครับ การที่เราจะได้ท่าปักธงเนี่ยโอ้โห คือมันไม่ใช่ท่าคนรวยแล้วครับ มันเป็นท่าผานเงินเล่นชัดๆเลย เรามาดูกันที่อันดับ1นะครับ800,000 เพชรครับวันนี้ซึ่งได้แค่ 20 อันดับนะครับ อันดับที่สุดท้ายเลยก็คือ 200,000 เพชร โอ้โห พี่บอกเลยนะว่าถ้าใครมีงบแค่ 200,000 เพชรนะครับ แล้วลงไป แล้วทีนี้ลงไปตั้งแต่ช่วงเช้าๆวันนะครับ แล้วตกเย็นมาเนี่ยคือแบบผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนะครับ คนมันก็จะมาเติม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 เอาเติมเอาเติมเอา แล้วแบบว่าเพชรที่เราเก็บไปอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะหายใช่ไหมแบบเราตกอันดับไง ก็เหมือนเราไม่ได้ท่าปักธงแล้วนะครับ พี่ก็ไม่ได้อยากจะพูดหรอกนะครับว่าเติมปักธง <laughs> เอาซื้อรหัสปักธงคุ้มกว่าพี่อันนี้พี่ไม่ได้พูดนะ พี่ไม่ได้พูดนะ พี่ไม่ได้บอกนะ แต่ว่าถ้าเราเติมเอาท่าปักธงในเกมนะครับ ดู 20 เพชร คือพอดีว่าถ้าใครได้ดู stream พี่อะนะ พี่ก็เพิ่งจะแบบพี่เพิ่งจะสุ่มมาปักธงไปไง1 ล้านเพชรนะครับแบบวัดดวง1 ล้านเพชรเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปไปดู โอเคนะครับ ส่วนข้อดีของการสุ่มก็เราก็จะแบบได้ไอเทมพวกนี้ในราคาที่ถูกไหมอะหรอ มันก็ถูกอยู่นะครับ ลด 85% นะก็เอาไว้ส่งให้เพื่อนก็ได้นะครับเอาไปขายก็ได้ครับ หรือจะแบบเก็บไว้เองก็ได้ครับ ไปสุ่มกิจกรรมหน้า ซึ่งปัจจุบัน ID พี่เนี่ยก็เติมเกม Free Fire หมดไปหลายแสนหลายบาทเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่หลักหมื่นนะเติมเป็นหลักแสนเลยนะครับ ถ้าตึงๆก็มีเกือบครบเลยนะที่ไม่ใช่ท่าแรเพราะว่าพี่เล่นเกมไม่ทัน เดี๋ยวเราจะมาลองคำนวณกันเล่นๆนะครับว่า 1 ล้านเพชรอะประมาณกี่บาท แต่การคำนวณครั้งนี้นะครับ มันจะเป็นการคำนวณแบบเติมในเกมไง จริงๆอาจจะถูกกว่านี้ลองคิดเลขขึ้นมาครับนักเรียน วันนี้อาจารย์แป๋มวัดดวงนอกจากได้สาระความรู้แล้วนะ ก็จะพาทุกคนมาสนุกกับเกม Free Fire ด้วยนะฮะ 5,600 เพชรนะครับ ราคา 1,800 บาท ตีไปเลขกลมๆก็คือ 1,800 บาทนะครับ 56,000 เพชรราคา 18,000 บาท 560,000 เพชรนะฮะ จะอยู่ที่ราคา 180,000 บาท คูณ 2 เท่ากับประมาณ 300,000 กว่าบาท เราจะได้เพชรมาประมาณนี้เลยครับผมล้านกว่าเพชร ซึ่ง 300,000 ถึง 400,000 บาทเนี่ย โอ้โห คือแบบท่าในเกมหนึ่งท่านะแลกกับรถแลกกับบ้านได้เลยครับ พี่บอกไว้เลยนะ ปักธงหนึ่งท่าได้มอไซค์หนึ่งคัน พี่ก็เลยแบบขอเรียกแบบมอไซค์แล้วกันนะครับผม จุ๊บด้วยคำหนึ่งครับ คือด้วยความที่พี่ก็ใจดีอะนะครับผมก็เลยว่ามาแจกบัตร Garena จำนวน 10 บัตรนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปก่อนได้ก่อนนะครับ แค่นั้นแหละ ส่วนใครที่แบบว่า โอ้โห อุ้ยผมพลาดครั้งนี้ว่ะอยากจะได้จังเลยถ้าพี่จะแจกพี่จะไม่บอกนะครับว่าจะแจกตอนไหนให้น้องๆกดติดตามช่องพี่แล้วก็กดกระดิ่งถ้าใครเป็น FC ตัวจริงอะเนาะก็แบบไม่ได้หวังอะไรหรอกแต่ว่าพี่ก็อยากจะให้บ้างไงก็ถ้าใครมาดูก่อนเพื่อนก็จะได้ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นบัตรการีน่านะครับใส่ไปเลยครับใครใส่ทันก็ได้นะครับแค่นั้นแหละ แล้วก็ช่วงเนี้ยพี่ลงคลิปวันละ2คลิปน้องๆคุณดูอาจจะดูไม่ทันนะครับผมพี่ก็อาจจะกลับมาลงวันละคลิปบางวันก็อาจจะ2คลิปนั่นแหละนะครับก็ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับน้องๆเพราะว่าภารกิจของพี่เนี่ยอีกประมาณสัก3 เดือนพี่ก็มีรายจ่ายชิ้นใหญ่ครับแบบจะให้รางวัลตัวเองหน่อยไงก็ฝากคนดูทุกคนใช่ไหมครับอยู่ดูพี่อยู่ support พี่ด้วยฝาก support แป๋มวัดดวงด้วยครับ2022แป๋มวัดดวงมาแน่นอนบอกเลยปักธงไม่ใช่ท่าแลแต่คือท่าคนรวยก็นะครับผมการที่น้องๆจะเอาตังค์ไปเติมเอาท่าปักธงกันใช่ไหมมากด sub ช่องพี่ดีกว่านะครับ50 บาทต่อเดือน
สวัสดีวัยรุ่นดาวนาเม็กใครที่อยากมีสติกเกอร์ตามหลังเท่ๆเวลาคอมเมนต์เพียงแค่กดสมัครสมาชิก 50 บาทเท่านั้นเองแถมยิ่งอยู่ไปนานๆก็จะ up level ได้อีกด้วยยังได้รับสติกเกอร์สุดพิเศษไปใช้อีกด้วยแถมเข้าถึงโพสต์ลับเวลาพี่แปมจะคุยกับคนดูได้อีกด้วยเจอกันนะครับวัยรุ่น
ก็นะครับเผื่อใครไม่เชื่อว่าพี่มีท่าปักธงอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ทุกคนดูนะดูซะ นี่แหละครับปักธง1 ล้านเพชรจนเพชรติดตัวพี่เหลือแค่100 กว่าๆนะครับคือพี่เอาเพชรเป็นล้านไปสุ่มไปแบบไปจัดเป็นอันดับหนึ่งอะครับผม เพื่อที่จะเอาท่าปักธงเลยนะพี่ก็กะว่าจะเปลี่ยนชื่อในเกมเป็นชื่อใหม่นะครับเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่ให้น้องๆคนดูทุกคนนะครับผมช่วยกันคอมเมนต์ชื่อใหม่มาถ้าชื่อไหนคนดูดันเม้นคนดูกดไลค์เม้นนั้นเยอะที่สุดพี่จะมาตั้งชื่อใหม่ใน ID ปักธงของพี่ วันนี้นะครับพี่ก็จะมาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับคนดูก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเบื่อโหมดนี้กันหรือเปล่านะครับเพราะว่าโหมดนี้มันแบบคือ GM แยกคอมกับโทรศัพท์ครับโหมดเนี้ยมันหาห้องเจอไวสุดก็ประมาณนั้นแหละครับส่วนถ้าใครคิดถึงรายการแกล้งเน็ตหลุด <sighs> คนดูไม่มาดูคลิปพี่เลยพี่ก็น้อยใจเหมือนกันนะก็ถ้าคนดูมากดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ก็จะกลับมาทำอยู่ครับมาดิ มาดิผู้สาวสกง skin ไม่เกี่ยวครับผมเกมหน้ามันไม่ได้อยู่ที่ skin ครับว้า one shot ยิงเสร็จแล้วก็ปักธงโชว์ ปักธงล้านเพชรนะปักธง1 ล้านเพชรนะครับ ท่าคนรวยครับท่าเนี้ยบอกเลย โนท่าแร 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 ว้าสองหัวเบาๆจากแป๋มวัดดวงปักไปอีกหนึ่ง step ซึ่งหมดหมาป่าเดียวดายนะครับเราก็จะได้สลับกันซื้อปืนฝั่งละ2 win อย่างเงี้ยไปเลยคือเมื่อกี้อีกฝั่งผู้สาวขอซื้อปืนเป็น SVD นะครับเดี๋ยวเกมนี้พี่ซื้อลูกซองแล้วกัน นี่นะครับซื้อได้2กระบอกนะคนดูโอเคแต่พี่ซื้อแค่กระบอกเดียวไงเขาก็จะได้กระบอกเดียวเหมือนกันมาดูกันว่าใครจะคมกว่ากันครับ ดัก เฮ้ยไม่แตกละ ฮู้ฮู้ ปึ๊บมาดิ ไม่รู้จักราชาไฮไลท์แป๋มวัดดวงซะและนี่ครับอดีตราชาอัดตัวโนหนึ่งนะเนี่ย คือปัจจุบันพี่ไม่ค่อยได้1-1เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยกล้าทำคลิปเท่าไหร่ครับว่า FC บอกว่าอุ้ยพี่แป๋มอะฝีมือตกไปหรือเปล่าครับ ผมผิดหวังในตัวพี่แป๋มมากอะไม่โหดเหมือนแต่ก่อนเลยอะไรเงี้ยนะครับพี่ก็ท้อใจนะเอาจริงแต่พี่ก็ยังคมเหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ยน่าพี่ก็ยังคมเหมือนเดิม พี่ก็ยังคมเหมือนเดิมแหละครับผมอ่ะปักให้ดู เอ้ยนัดเดียวจ้าตัวเอง นะ นะ ขึ้นไปทำไมวันนั้นนะ ไป หุยหุยโดนหัว ชนะ สวยๆไปเลยครับผมปักธงได้เปล่าปักธงไม่ได้ครับผมไปเต้นไก่ใส่ซะงั้น ก็คือเอาแบบสาระเลยนะครับอันนี้ <laughs> อันนี้ถ้าใครได้ติดตามช่อง YouTube พี่จะรู้ว่ามันไม่ใช่ปักธงเซิร์ฟไทยนะปักธงเซิร์ฟไทยที่แพงมากนะครับก็ตามต้นคลิปที่พี่บอกไปเลยนะครับว่าถ้าใครอยากจะได้จริงๆอ่ะต้องมีขั้นต่ำตีไปเลย 400,000 เพชรครับ 400,000 เพชรเนี่ยก็เป็นตังประมาณ 100,000 บาทถึง 200,000 บาทถึงจะได้นะครับสำหรับท่าปักธงเนี่ยครับ IQ ครับ IQ แบบวัดดวงแบบชายผู้ชาญฉลาดนะครับน้องๆ50 บาทนะท่านี้ไปครับผมฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีไปรุ่น